เราว่าถ้าเราไปเจอถุงเท้าคู่ละ100 200แล้วเป็น five finger เหมือนกันนะ
อืม
ไอตัวนิ้วเท้าเนี้ยมันอาจจะใหญ่ก็ได้
ครับ
get ปะพอมันใหญ่กว่านิ้วโป้งเราใหญ่กว่านิ้วชี้เราอะเราว่ามันแสดงประสิทธิภาพมันไม่ได้เต็มที่อะ
เออ ครับผม
พอมันไม่กระชับเข้ากับนิ้วเท้าอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EP นี้เราจะมารีวิวถุงเท้าวิ่ง
ใช่
แปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้มันเพิ่งเข้ามาจำหน่ายร้านเราถูกไหมพี่
จริงๆเมื่อแบบหลายๆปีก่อนเคยเข้ามาแล้วรอบหนึ่งแต่ณตอนนั้นน่ะมันก็จะมีแบรนด์คู่แข่งเขาถูกไหมแบรนด์ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยชื่อ
ครับ
YAMATUNE แต่ก่อนเนี่ยเวลาเข้าร้านเรามาก็จะเจอทั้ง YAMATUNE จะเจอทั้งอินจินจิเนาะ
อืม
ซึ่งต้องยอมรับว่าอินจินจิตอนนั้นน่ะสี basic เขาว่าจะเยอะกว่าสี plain plain สีดำสีเทาสีขาวจะเยอะกว่าและณเวลานั้น
ครับ
YAMATUNE สีแบบโอ้โหฉูดฉาดเลยส้มตัดกับโวนส้มฟ้าส้มอะไรอย่างเงี้ยตัดกันก็เลยแบบหลายๆคนก็อาจจะกังวลเรื่องสีแต่เรื่องคุณภาพจริงๆมันเขาขี่เขาสูสีกันมาตลอดอยู่ละ
อืม ซึ่ง YAMATUNE กับอินจินจิเนี่ยมันจะเป็นถุงเท้าแบบสอดเข้านิ้วทุกนิ้วถูกไหมพี่สองแบรนด์เลย
เขาเรียกว่า5 นิ้วใช่ใช่เขาเรียกว่า5นิ้วแต่จริงๆแล้วทั้ง2แบรนด์ก็ทำถุงเท้าที่มันไม่ได้แยกเป็น5นิ้วเหมือนกัน
อ่า วันนี้เราจะเอามาให้ดู2ตัว 2รุ่นเป็นรุ่นของ
ใช่
Track and Field กับตัว Spider Arch
แพ็กเกจคร่าวๆก็จะประมาณนี้ตัว Track and Field ก็คือตัวนี้คุณสมบัติแน่นอนคือมันน้ำหนักเบาถูกไหมดูทีละตัวแล้วกันที่บอกว่ามันน้ำหนักเบาเนี่ยมันจะประมาณนี้ลวดลายก็จะประมาณนี้พื้นจะไม่มีเป็นพวกแบบเป็น
ครับ อืม
dot กันลื่นจะไม่มีเนาะเพราะว่าจุดเด่นของตัวนี้มันคือน้ำหนักเบาระบายอากาศดีเริ่มดูที่ผ้าก่อนได้ผ้าเนี่ยมีเทคโนโลยีอยู่2อย่างคือ
อ่าครับ
Coolmax เนี่ยก็คือเหมือนแบรนด์ทั่วๆไปถูกไหมระบายอากาศดีแห้งเร็วประมาณนั้นอีกเทคโนโลยีหนึ่งชื่อว่า
อ่า
Lycra เนาะ Lycra เนี่ยจะทำให้ผ้ามันแบบมันไม่ย้วย
อืม
คือมันยืดแล้วมันหดกลับมาไม่ใช่แบบว่าดึงแล้วมันย้วยไปเลย
อ่า ครับผม
เนาะดังนั้นมันก็ทำงานกันได้ลงตัวพอดีส่วนอื่นๆจุดเด่นของคู่นี้มันก็จะมีเป็นอันเนี้ย5นิ้วทุกคนรู้อยู่ละการนิ้วเท้าเสียดสีกันเพราะว่าพอนิ้วเท้าเรามันเสียดสีกันเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตุ่มน้ำทุกคนเคยเจออยู่ละ
อ่า ครับ
บางคนวิ่ง10โลก็เป็นบางคนต้องเป็น half ถึงเป็นบางคนเป็นมาราธอนถึงเป็นแล้วแต่ผิวหนังของแต่ละคนเนาะบางคนมีความ
อืม
sensitive ไม่เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้าแบรนด์ YAMATUNE เนี่ยทำมาจากฮอกไกโดถ้าเราคิดถึงคำว่าฮอกไกโดคิดถึงญี่ปุ่นเนี่ยเราจะคิดถึงความประณีตถูกไหมตัวเนี้ยมันผ่านการเหมือนกับเย็บอะผ่านการ knit ลงไปอะ200 ครั้งจนได้ออกเป็นคู่นี้เนาะดังนั้นเรื่องความเนี้ยบความอะไรอย่างเงี้ยคู่เนี้ยโดดเด่นอยู่ละจบไปคู่แรกสำหรับใครที่ชอบสายแบบซิ่งๆหน่อยไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะต้องหาถุงเท้าสักคู่หนึ่งเพื่อให้มีความหนาเพื่อให้มีความนุ่มเนาะมันเป็นแบบบางๆแต่มันก็แอบให้ความนุ่มอยู่เหมือนกันนะ
ครับผม อืม เน้น เน้นสบายสบายหน่อยก็รุ่นนี้ได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ขาแรงน่าชอบรุ่นนี้มากกว่า
ครับผม
อีกรุ่นหนึ่ง มันคือ Spider Arch Spider Arch เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีของ
ครับ
YAMATUNE
อืม
สิ่งที่มันต่างจาก Track and Field คือมันมีความเป็น compression หนึ่งแล้วมันมีความเป็น compression มากกว่ามันมีความเป็น
ครับผม
dot อย่างเงี้ย
อืม
กันลื่นด้วยเนาะพูดถึง
ครับ
compression ก่อน compression เนี่ยไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเห็นภาพชัดไหม พอสมมุติว่าเราสวมถุงเท้าลงไปเนี่ย ตรงฝ่าเท้าตรงเนี้ย
อืม
มันจะเป็นแบบรัดๆหน่อย
อ่า
เนาะเพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยไอ้เจ้าตรงพวกเนี้ยมันจะขยับเยอะถูกไหม
ครับ
พอมันขยับเยอะโอกาสที่มันจะล้าเร็วโอกาสที่มันจะเกิดตะคริวเร็วขึ้นมันก็มีสูง เจ้าพวกเนี้ยมันเลยทำหน้าที่พยุงไว้
อืม
เอาจริงหน้าที่มันคล้ายๆกับพวกรัดน่องหรือว่าปลอกแขนหน้าที่คล้ายๆกันคือทำให้พวกกล้ามเนื้อให้ร่างกายเรามันสะบัดน้อยลงที่สุดเนาะแล้วพวกกรดแลคติกมันก็จะออกมาช้าที่สุด
อ่า อืมครับ
เท่าที่มันจะเป็นไปได้
อืม ครับผม
เนาะนี่คือข้อเด่นของเขาของคู่นี้ จริง ๆ มันแยกประเภทชัดเจนเนาะใครที่ต้องการความซิ่งความเบาอย่างเดียว ใส่รองเท้าวิ่งคู่นั้นแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันลื่นหรือมันไถลอะ Track and Field นี้จะเหมาะกว่าเนาะแต่ถ้าใครที่ รู้สึกว่ารองเท้าที่ใส่อยู่ทุกวันเนี้ยเลือกไซส์ก็มาเลือกตรงแล้ว ผูกล็อกข้อเท้ารูสุดท้ายก็ผูกแล้ว
ครับ
อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นทางเลือกที่3ละกันที่
อืม
จะช่วยให้เท้าคุณมันไม่ไถลไปชนข้างหน้า
ถุงเท้าก็มีส่วนสำคัญกับการใช้รองเท้าวิ่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยมีส่วน จริงมีส่วนจริง ใช่ใช่อ่ะพูดง่ายๆถึงแบรนด์อาลีอย่างเงี้ย
ครับ
สมมุติถ้าคุณไปใส่ถุงเท้าบอลหรือว่าถุงเท้าที่มันเป็นแฟชั่นของอาลีอ่ะเอามาใส่วิ่งอ่ะมันใส่ได้นะแต่มันเลื่อน
อืม ครับ
มันไถลแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่
เนาะคล้ายๆกับเราเอาถุงเท้าเที่ยวของอาริไปใส่เตะบอลน่ะ
อืม
ลื่นแน่นอน 100%
ทั้งสองรุ่นเนี่ยมันมีจำหน่ายที่ร้านเราทั้งหมด2สี ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
สีขาวแล้วก็สีดำเนาะ
ถ้า Spider Arch ก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
เนาะมี2สีนี้แล้วก็
ครับผม
ถ้าเป็น Track and Field ตัวซิ่งๆหน่อยก็จะมี2สีนี้
ราคา2รุ่นนี้เท่าไหร่บ้างนะพี่
ถ้าเป็นตัว Track and Field 550 บาท ถ้าเป็นตัว Spider Arch ที่มี dot ข้างล่าง 690 บาท ก็คือจะแพงกว่าหน่อยเพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะกว่า
เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรม Ari Run Club
ใช่
ประจำสัปดาห์เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอาถุงเท้า2รุ่นนี้
อืม
ไปลองกับ session ที่ชื่อว่า fartlek
เป็น fartlek อยู่แล้ว
ใช่ วันนี้ 8 กิโลเนาะ เราอาจจะแบ่งครึ่งหนึ่ง 4 กิโล
อาจ
ใส่รุ่นหนึ่ง
จะขอแวบสักแป๊บหนึ่งเปลี่ยนรองเท้าไปอีกรุ่นหนึ่งหน่อยเนาะจะได้รู้
อืม
feeling ว่ามันประมาณไหน ซึ่งจริงๆพวกเราอ่ะเคยลองใช้พวกนี้มาอยู่แล้วแต่เดี๋ยวก็มาเก็บพวก
ครับ
insert แล้วกันจะได้เห็นชัดๆว่า มันมีอะไรบ้างประมาณไหน detail ประมาณไหนแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าถุงเท้าแบรนด์ YAMATUNE เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
ถุงเท้า2รุ่นที่เราเอาไปลองวิ่งวอร์ม1รุ่นแล้วก็ไป
อืม
fartlek อีก1รุ่นเนาะ
อืม
ตัวที่เราเอาไปวิ่งวอร์มเป็นตัว Spider Arch ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
อีกตัวหนึ่งที่เอาไป fartlek เป็นตัว Track and Field
Track and Field ตัวซิ่งซิ่งหน่อย มันจะได้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละรุ่น
สีชมพูเนี่ยมันเป็นตัวของที่พี่ออใช้งานอยู่แล้วถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ซึ่งร้านเราเนี่ยมีจำหน่ายสีขาวและสีดำ
เอาวิ่ง warm ก่อนแล้วกันพี่ตัว
ได้
Spider Arch พี่รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่วิ่ง warm มาสักระยะหนึ่ง
เอาจริงนะ พอได้เทียบกัน2รุ่นอ่ะได้ใช้2รุ่นอ่ะเรารู้สึกประทับใจรู้สึกว้าวกับรุ่นเนี้ยมากกว่ารุ่นบางด้วยซ้ำไป
เออครับ
คือจริงคำว่าหนาของรุ่นเนี้ยมันไม่ได้หนาเท่ากับ cushion ของหลายๆแบรนด์ด้วยซ้ำไปนะ
อืม
เนาะมันหนาแบบกำลังพอดี ซึ่งไอ้ตรงนิ้วข้างหน้าตรงเนี้ยมันแทบจะหนากว่าไอ้รุ่น
ครับ
Track and Field แค่นิดเดียวเอง แต่จุดเด่นของเจ้าตัวเนี้ยมันคือข้างล่างมันมีตัว dot ตัวเนี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าตามสเปคที่เขาบอกเนี่ยมันไม่ได้ใส่แค่วิ่งแค่ออกกำลังกายอย่างอื่นๆได้อย่างเดียวนะ มันสามารถใส่โยคะใส่พิลาทิสก็ได้นะเพราะว่าผู้หญิงบางคนก็ไม่ได้ใส่แบบรองเท้าที่มันเป็นทางการขนาดนั้นใช่ไหมพวกพิลาทิสพวกโยคะก็ต้องใส่แบบอะไรแบบเนี้ย
ครับ อ่า ครับ ครับผม
ใส่ได้เหมือนกันหนึบๆเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกชอบคือพอใส่ไปเนี่ยไอ้ตรงเม็ดๆตรงเนี้ยมันแอบรู้สึกว่ามันไม่ได้หนึบอย่างเดียว
อืม
มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบนุ่มๆอ่ะแต่ไม่ใช่ว่า
ครับ อืม
support แบบขนาดนั้นนะ มันให้ความรู้สึกแบบนุ่มๆ
ครับ
แล้วก็ไอ้ส่วนที่เขาบอกว่ามันเป็น compression อ่ะที่ช่วยเรื่องให้กล้ามเนื้อมันล้าช้าลงอ่ะ อันนี้เราเห็นด้วย
ครับ
หลังจากถอดอ่ะมันจะรู้สึกเท้ามันสบาย ไม่รู้สึกมันล้า
ครับผม
แต่ถามว่ามันช่วยแบบสักสมมติมี 100%ช่วยสัก 90ไหมเราว่ามันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นมันอยู่ที่หลาย
ครับ
ๆ อย่างด้วยแล้วยืดเหยียดก่อนไหมยืดเหยียดหลังไหมด้วย
ครับผม
แต่เราว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยละกัน ส่วน Five Finger เรารู้อยู่แล้ว ข้อดีของมันคือนิ้วมันจะไม่
เสียดสีกัน
นิ้ว มันจะไม่เสียดสีกัน แล้วก็มันจะไม่เกิดตุ่มน้ำถูกไหมซึ่งไอ้ข้อดีข้อนี้2รุ่นมันเท่ากัน
อืม
ไม่ใช่ว่ารุ่นนี้หนากว่าแล้วอีกรุ่นหนึ่งมันจะดีกว่า ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ถามว่าถ้ามันจะมีข้อเสียหรือข้อที่มันไม่ชอบของรุ่นนี้จริงๆเราว่ามันแอบใส่ยากแต่คำว่าใส่ยากของเขาอะให้เทียบยังไงดี
ครับ
เราว่าถ้าเราไปเจอถุงเท้าคู่ละ100 200แล้วเป็น Five Finger เหมือนกันนะ
อืม
ไอตัวนิ้วเท้าเนี้ยมันอาจจะใหญ่ก็ได้
ครับ
เก็ตปะพอมันใหญ่กว่านิ้วโป้งเราใหญ่กว่านิ้วชี้เราอะเราว่ามันแสดงประสิทธิภาพมันไม่ได้เต็มที่อะพอมันไม่กระชับเข้ากับนิ้วเท้าอะ
อ่ะ ครับผม ด้วยความที่ว่ามันเป็น compression ด้วยหรือเปล่าพี่มันเลยรู้สึกว่าจะใส่ยากหน่อย
ด้วยส่วนหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าไอ้ส่วนที่ทำให้มันใส่ยากอะ
อืม
compression มันก็ใช่แต่ compression get ไหมเวลาดึงขึ้นมามันก็โอเคละมันก็รัดในแบบของมันละแต่ไอ้ตรงนิ้วนี่แหละ
อืมอืมอืม ครับ
โอ้โหที่กว่าจะใส่ได้แต่ละนิ้วอะเพราะกอเป็นคนเก็บ
ยากยาก
insert แทบจะรู้ว่าโอ้โหเมื่อไหร่มันจะใส่เสร็จสักทีวะเนี่ย
ใช้ ใช้เวลา ใช้เวลาหน่อย
แต่ก็อย่างที่เราบอกไปถ้าถุงเท้าที่มันไม่ได้มีคุณภาพจริงๆอะเราว่ามันพอมันหลวมๆอะมันไม่ได้อะไรแล้วมันจะกลายเป็นว่ามันอาจจะเกิดตุ่มน้ำด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันไม่พอดีกับนิ้วเท้า
ครับ อืม ครับ ผมถามหน่อยพี่ไอตัวจุดกันลื่นน่ะ
อะไร อันนี้
ระหว่างรองเท้าอ่ะมันกันลื่นเต็ม100%ไหมตอนจังหวะที่พี่ลงเท้าอ่ะ
ไปกัน เพราะว่าเราคิดว่าเขาออกแบบมาเพื่อ
ตามจุดที่เราลงเท้าพอดีเนาะ
ตามจุดที่มันลงเท้าอ่ะคือไอ้จุดด้านข้างเท้าด้านในอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าถ้ายิ่งแปะเพิ่มอ่ะน้ำหนักเพิ่มแน่นอน 100% พวกนี้มีน้ำหนักอยู่แล้ว
อืม ครับผม อืม มาอีกหนึ่งรุ่นครับเป็นรุ่น
นี่
Track and Field ตัวนี้ใส่มา8กิโล
โอเค
รู้สึกยังไงบ้างพี่
Track and Field สิ่งที่เรารู้สึกต่างจากรุ่นเมื่อกี้เราว่ามันไม่ใช่ว่าคู่นี้มันลื่นกว่านะ คู่นี้มันคือเหมือนถุงเท้าทั่วไป
อืม
ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่มันกันลื่น แต่แค่ไอ้เจ้าคู่นี้มันกันลื่นได้ดีเกินไปแค่นั้นเอง อันนี้คือระดับปกติ
อืมครับ
ข้อดีของอันนี้คือมันเบา มันระบายอากาศได้ดีกว่า ระบายเหงื่อได้ดีกว่า ส่วนสิ่งที่มันมีไม่ได้เท่าเจ้าคู่นี้คือความกระชับตรงบริเวณแบบข้อเท้า
ครับ อืมอืม
พอเราสวมลงไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนข้อดีคือมันใส่ง่าย ถูกไหมใส่ง่ายกันตุ่มพองอะไรเหมือนกันเป๊ะๆเลย
ครับ ครับ
เบาระบายอากาศดี แต่ข้อเสียสำหรับเราคือ เวลามันใส่เสร็จปุ๊บอะ ไอ้ตรงช่วงเนี้ย
มันดูยืดยืดปะ
ช่วง เนี้ยมันไม่ได้ย้วยขนาดนั้นนะแต่แค่
อืม
มันก็แค่แบบสบายๆช่วงเนี้ย
อืม
มันไม่ได้เป็นแบบเหมือน compression ที่มันมารัดตรงนี้
มันไม่เข้าเท้า100%ถูกไหมพี่เออเออ
ซึ่งมันแล้วแต่คนชอบนะเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรที่มันกระชับแบบคู่นี้มากกว่า
ครับ อืมครับผม
แต่ก็เข้าใจได้ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบใส่รองเท้าได้พอดีไซส์อยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเท้าเลื่อนอยู่แล้ว เราว่าคู่เนี้ย เหมาะจะเล่นมากกว่าคู่นี้เพราะว่าราคามันถูกกว่าถูกไหมอันนี้550
อืม ครับ
อันนี้ตั้ง690แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่เขาอัดเข้ามา
อืม ไอรุ่น Track and Field ตัวเนี้ยนิ้วก็ใส่ง่ายกว่า
ใส่ง่ายกว่าใส่ง่ายกว่าเยอะเลยใส่ง่ายกว่าเยอะเลย
อืม สุดท้ายพี่อยากให้พี่แนะนำคนที่อยากมาซื้อถุงเท้าแบรนด์นี้หน่อยครับ
จริงๆถุงเท้านะตอนนี้มันมีหลากหลายแบรนด์ถูกไหมแล้วก็มีหลายๆแบรนด์แล้วที่เดินตามทั้ง
อืม
Injinji ทั้ง YAMATUNE ถูกไหม
ครับ
Adidas Nike นี่เขามี Five Finger หมดแล้วมี5นิ้วหมดเพราะว่า
อืม
เขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกิมมิคหนึ่งและ2คือมัน คุณสมบัติมันช่วยเรื่องอะไร
ครับครับ
เนาะคนที่วิ่งไกลๆเนี่ยเขาจะชอบอะไรแบบนี้อยู่ละพวกเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันใส่ยากมันจะรู้สึกว่ามันแปลก5 ถึง 10 นาทีแรกอะเราจะรู้สึกว่าอะไรวะ
อ่า
ทำไมมันต้องแยกนิ้ววะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ10 นาทีคุณจะเริ่มชินละ
อืมอืม อ่าอ่า
ดังนั้นพวกนี้มันเป็นเหมือนหนึ่งทางเลือกละกันถ้ามันขึ้นชื่อว่ามาจากญี่ปุ่นผลิตในญี่ปุ่นนะไอ้พวกเรื่องดีไซน์เรื่องความทนทานเราว่าโอเคอยู่ละ
อืม ครับ
วัสดุดีอยู่แล้วดังนั้นก็มั่นใจได้มั่นใจได้
อืม มีแบ่งประเภทให้หน่อยได้ไหมพี่
อืม
Track and Field อาจจะใช้ใส่ซ้อม
อืม
Spider Arch อาจจะใช้ลงแข่ง
โอเค โอเคสำหรับเรานะถ้าเป็นระยะทางนะเราว่าแบ่งไม่ได้เช่นคุณจะแบ่งว่าคู่นี้5ถึง10
ครับ
5ถึง21แล้วคู่นี้ไปฟูลเราว่าก็ไม่ใช่แต่เราว่า
ครับ
ทั้ง2รุ่นเนี้ยเราว่ามันใส่ได้ตั้งแต่แบบคุณจะเริ่มซ้อมจ็อกธรรมดาคุณจะวิ่ง ลงคอร์ดวิ่งในคอร์ด400เมตร800เมตรไปจนถึงมาราธอนแต่ขึ้นอยู่กับว่า
ครับ
feeling ที่คุณอยากได้หรือว่าคุณสมบัติที่คุณอยากได้จากถุงเท้าว่ามันคืออะไร
ครับ
อย่างที่เราบอกไปถ้าคุณใส่ถุงเท้าธรรมดาอาจจะแพงหน่อยแต่มันไม่ใช่ถุงเท้าวิ่งอ่ะ
อืม
ยังไงมันก็เลื่อน
ครับ
เนาะมันได้แค่ดีไซน์สวยแต่ยังไงมันก็เลื่อนแต่พวกเนี้ย
ครับ
มันก็มีฟังก์ชันที่มันมาเพิ่มให้เนาะก็ถ้าเป็นคนที่ชอบเบาๆใส่รองเท้าตรงไซส์อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาว่าสมมุติเราใส่พาเม็กแล้วมันเลื่อนไปข้างหน้าคุณเลือกคู่นี้ได้เลย
อืม อ่า
เนาะถ้าไม่ได้มีปัญหานะเลือกคู่นี้ได้เลยแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหาว่าใส่คู่ไหนมันก็เลื่อนอยู่ดีลองเลือกตรงไซส์รองเท้าแล้วมันก็
เลื่อนอยู่ดี
มันก็เลื่อนอยู่ดีผูกล็อกเชือกรูสุดท้ายแล้วมันก็เลื่อนอยู่ดีเราว่ามันจะจบปัญหาด้วยที่ถุงเท้าแบบนี้แหละ
ครับ ใช่ใส่หนาๆเพื่อให้มันกระชับขึ้น
ใช่ใช่ใช่ง่ายๆเลยถ้าชอบเบาอันนี้เบาและถูกกว่าอันนี้
อืม ครับ อืม
นุ่มหนึบ
ครับ
อันนี้
หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมเสื้อพี่ออนเปลี่ยนคือเพิ่งวิ่งเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนเสื้อ
ใช่
โอเคฝากไว้ด้วยนะครับกับถุงเท้าทั้ง2รุ่นจากแบรนด์
อืม
YAMATUNE นะเป็น
ใช่
Spider Arch ราคา 690 บาทใช่ไหมพี่
ใช่ Spider Arch อันนี้ เลอะๆหน่อยนะมอมแมมหน่อย
ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ Spider Arch ของเขาเนี่ยมันมีความยาวแบบ3ระดับ
ครับ
ที่ร้านเราขายจะเป็น short เนาะ short จะประมาณแบบประมาณตาตุ่มหรือปิดตาตุ่มขึ้นมานิดเดียว
อ่า ครับ
อันเนี้ยที่เราลองมันเป็น middle middle คือสูงขึ้นมาอีกประมาณแบบ
ครับ
2-3 นิ้ว
ก็คือเลยตะตุ่มมานิดหนึ่ง
แล้วมันก็จะมีแบบ long เลยแบบยาวเลยก็มีเนาะแล้วจริงๆแบรนด์เขามันไม่ได้มีแค่
ครับ
Five Finger ด้วยนะเขามีเป็นเหมือนไอ้หัวกลมๆธรรมดาด้วย
ครับ ก็คือถุงเท้าทั่วไป
เนาะแต่ ร้านเราไม่ได้นำมาจำหน่ายแค่นั้นเอง
อีกรุ่นหนึ่ง Track and Field ราคาเท่าไหร่นะครับ พี่
Track and Field 550 บาท
ครับผม
ก็ ราคาก็จริงๆก็สมน้ำสมเนื้อนะกับวัสดุที่เขาทำมาอะไรเงี้ยค่อนข้างประณีตหน่อย
ครับ ครับ
เบานุ่มแล้วก็ระบายอากาศดี
ย้ำนะครับสีที่พี่ออใส่วิ่งไม่มีจำหน่ายที่ร้านเรานะ
ใช่ใช่อันนี้เขาให้มาทดลองสีที่เรามีจำหน่ายที่ร้านก็สีขาวสีดำสีเบสิกธรรมดาเลย
ใช่ หาซื้อได้ทาง arirunningstore.com นะครับแล้วก็หน้าร้าน
ใช่
Central World ชั้น 3 นะครับ
ใช่ใช่ใช่พวกไอเขาเรียกอะไรไอพวก packaging เขาว่ามันจะมีบอกอยู่แล้วว่าเท้าแบบนี้คุณเหมาะกับไซส์อะไรถูกไหมซึ่ง
ใช่ ครับ
ไซส์ที่เขาบอกระบุเป็นเซน
ครับ
และไอที่ระบุเป็นเซนเนี่ยเราต้องดูว่าเท้าจริงๆเราอ่ะมันขนาดเท่าไหร่
อืม
ไม่ใช่ไซส์รองเท้าถูกปะเพราะอย่างเราอย่างเงี้ยเท้า24.3แต่เราไปใส่รองเท้าวิ่ง25.5
ครับ อืม อืม
ดังนั้นเวลาเราเลือกเราจะยึดจาก24.3ถ้าคุณยังไม่ชัวร์คุณเอาง่ายๆเลยถ้าอยู่ที่บ้านก็
อ่า
wet test ถูกไหม
ครับ
เอาเท้าจุ่มน้ำแล้วก็เอามาแปะบน A4 ก็ได้หรือว่าถ้าคุณอยากให้ชัวร์จริงๆมาที่ร้านเราก็ได้ร้านเรามี3D
แปะใช่ ถูกต้อง
Foot Scanner เนาะ
ครับ
จะบอกเลยว่าเท้าคุณยาวประมาณไหนและซ้ายขวายาวประมาณไหน
ฝากด้วยกับถุงเท้า YAMATUNE นะครับผมสำหรับ
ใช่
EP นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ